ชื่อกล้วยนะคะ เป็นตัวแทน Easy Rice เขาไปอะค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับเวลาแบบที่เราดูข้าวกันข้าวเปลือกเราใช้ความชำนาญในการดู ก็คือเราจะดูแบบ ยี่สิบ ปี สี่สิบ ปีอย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าจะมีความชำนาญว่าแบบ สามารถดูหรือว่าแยกสายพันธุ์ได้ ซึ่งของเราอะคือตัว เอ ไอ ก็จะเป็นเด็กคนหนึ่งที่เราเอารูปภาพข้าวให้เขาดูประมาณ สิบ ล้านกว่ารูปแบบเมล็ดอะค่ะ ว่าข้าวเปลือกของแต่ละสายพันธุ์อะต้องมีลักษณะยังไงค่ะ ทีนี้เขาก็จะสามารถแยกออกมาได้ ใช่ค่ะ โอเค ไปข้ามแบบไวๆค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนมารู้จักว่าบริษัทเราทำอะไรเนาะ ก็ตอนนี้ค่ะณปัจจุบันเราทำเป็นเกี่ยวกับตรวจสอบในอุตสาหกรรมข้าวเป็นหลัก แต่ว่าเราก็มีเข้าไปที่อุตสาหกรรมเกษตรอื่นๆด้วย ด้วยความที่เราถนัดเป็นพวกเมล็ดพันธุ์เนาะ เราก็จะแบบเลือกพวก เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเกษตรที่แบบเหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็จะมีพวกข้าวสาลี มีข้าวโพด เอ่อ มีพวกกาแฟที่เราตรวจสอบอยู่ณปัจจุบันค่ะ โอเค ค่ะ จริงๆมีทุเรียนด้วยนะคะ แต่ว่าล่มไปแล้ว เพราะว่าเราเราสู้คนเพาะยังไม่ได้ค่ะ ใช่ โอเค อันนี้ค่ะ คือของเราเข้ามาเนี่ย เราก็ด้วยความที่ ซี อี โอ เราอะค่ะ เขาเคยแบบ ส่งออกข้าวมาก่อน เขาก็จะรู้เพนในเรื่องของการตรวจข้าว ว่าปกติเนี่ย คือเราต้องตรวจข้าวอยู่แล้วค่ะในอุตสาหกรรมเรา ก็คือดูในเรื่องของเอ่อความ purity เอ่อพวกสายพันธุ์ว่ามีความปลอมปนมาเยอะน้อยแค่ไหนก่อนส่งออก แล้วก็ตีราคาค่ะ แล้วก็เรื่องของคุณภาพข้าว อันนี้ ซี อี โอ แล้วเขาก็ไปเห็นในตอนที่พี่ๆตรวจข้าวข้าวสารกันเนาะ คือเขาจะคัดออกมา ยี่สิบห้า กรัมอะค่ะ แล้วก็ดูเป็นแต่ละเมล็ดเลยเป็นพันเมล็ด ใช่ คือเขาคัดอย่างนั้นทั้งวัน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใช้ตัว เอ ไอ เราอะใช้เวลาแค่ สาม นาที อันนี้มันก็จะย่นเวลามาได้ถึงแบบ สิบ เท่าอะค่ะ แล้วก็จะลดความแบบผิดพลาดของคนด้วย บางทีแบบพี่ๆแบบกินข้าวอิ่มๆมาช่วงบ่ายมาดูข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบมีความผิดเพี้ยนได้ค่ะ อันนี้ณปัจจุบันนะคะในการตรวจข้าวเราก็จะมีตรวจทั้งเคมีด้วย มีดูด้วยตาด้วยค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของ เอ่อ ส่งผล test ที่เป็น ดี เอ็น เอ ค่ะ ใช่ใช่ อันนี้ก็จะลึกนิดนึงค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าการเรามีการตรวจข้าวแล้วก็มีข้อผิดพลาดอะค่ะ ตัวนี้มันก็จะส่งผลถึงเรื่องต้นทุนในการขนส่งข้าวที่ต้องขนกลับหรือแม้กระทั่งการเสียเวลาด้วยนะคะ ใช่
ครับทีมครับจากบอนไทยแลนด์คือผมเองเนี่ยจบทางด้านวิศวะไฟฟ้า แต่เคยอ่านหารมาทำนาอยู่หนึ่งปี แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นปรากฏว่าผมเนี่ยแยกระหว่างข้าวกับหญ้าไม่ออก <laughs> ทุกท่านแยกออกไหมฮะระหว่างข้าวกับหญ้างั้นแสดงว่าทุกท่านนี่เก่งกว่าผมแน่นอนในเรื่องปลูกข้าวถูกไหมครับ ไม่น่าอ่านหารลงมาเลยเนาะดังนั้นผมจะไปทำอะไรต่อดี ผมก็เลยรวมกับเพื่อนแล้วก็มาก่อตั้งบอนไทยแลนด์ครับเป็นสตาร์ทอัพที่ช่วยพาให้ ทุกท่านที่อยากจะขายของเนี่ยถึงตลาดออนไลน์ ทีนี้ก่อนจะไปถึงเรื่องของตลาดออนไลน์เนี่ยถามว่าทุกท่านเคยเคยซื้อของไหมเคยซื้อของบนออนไลน์ไหมครับ รู้จัก keyword ไหมวันคู่อ่าวันคู่ นะรู้จักไหมครับ กลางเดือนอ่าวันที่สิบห้าหรือ Payday โอ้นะ ก็คือเหล่านี้เป็น keyword ที่คนที่จะขายของบนออนไลน์เนี่ยคือจะต้องเข้าใจก็คือถ้ามองถึงฝั่งของคนซื้อเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาจะซื้อวันไหน ซื้อเพื่ออะไรดังนั้นเราเมื่อเป็นคนที่จะขายของเนี่ยเราก็ต้องรู้ในลักษณะเดียวกันเหมือนกันดังนั้นแต่ว่าถ้าทุกท่านเนี่ยไม่ได้ชำนาญเราเองฮะก็คือสร้างระบบขึ้นมาเพื่อ training ให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจแล้วก็พากันทำแล้วก็ถึงตลาดออนไลน์วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมวันนี้ โดยปกติเนี่ยการบรรยายแบบนี้จะมีคุณกบที่ดูด้านตลาดมาเป็นผู้บรรยายดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะใช้เสียงของคุณกบมาช่วยสรุปสั้นๆเพื่อทำให้ทุกท่านเนี่ยเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของตลาดออนไลน์ก่อนที่จะลงมือทำจริงถ้าท่านสนใจนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ อ่าโอเค ครับผมขอขอเสียงด้วยครับ เดี๋ยววันนี้คุณกบจะมาบรรยายสั้นๆเพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมของตลาดออนไลน์ครับ
รู้สึกจะมีของมาโชว์ด้วยนะคะ
ไม่ไม่ได้มาโชว์ครับเอามาให้ชิม
มีอะไรพิเศษเอามาแจกเลยเหรอคะเอาไว้โอ้ยมาแจกเลย
เอามาแจก
เรียนเชิญขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าพร้อมมากๆค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับอ่ะ ผมธนันนะครับ นะครับก็ทำธุรกิจในเรื่องของการแปรรูปเหมือนกันแต่ว่าเราจะต่างจากบอสเมื่อกี้นิดนึงนะครับเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะครับอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณสามสิบนาทีที่ลาดหลุมแก้วปทุมนี่เองนะครับบูธผมอยู่ข้างหลังมีกล้วยนะบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำกล้วยอยู่แล้วมันเกี่ยวกับข้าวยังไงบ้างนะครับจริงๆต้องบอกว่าปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ทำกล้วยนะครับ ไม่ได้ทำกล้วยเราเข้าโครงการกับ เอ็น ไอ เอ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับเข้าไปเจอเกษตรกรที่ปลูกกล้วย นะครับเขามีปัญหาว่ากล้วยผลิตแล้วเหลือขายไม่ได้ต้องเอาไปทิ้ง ทราบไหมครับกล้วยสิบลูก ที่เกษตรกรปลูกอ่ะสามลูกเขาทิ้งนะครับ ทิ้งไปเลยมีใครเคยปลูกกล้วยหอมไหมครับ เคยใช่ไหม ไม่ค่อยได้กินอ่ามันจะมีปัญหาว่าเจอลมก็ล้มอ่า บางทีสุกไปลูกค้าก็ไม่ซื้อ แล้วมันเก็บได้แค่หลังจากเกี่ยวแล้วมันเก็บได้แค่ไม่กี่วันแล้วมันก็ต้องทิ้งใช่ไหมครับนั่นคือปัญหาที่เกษตรกรไปเจอนะครับ นี่แหละภารกิจผมแหละนะครับ อ่าเราเรานำผลผลิตที่เกษตรกรขายไม่ได้นะครับมาวิจัย ในเคสนี้ก็คือกล้วยนะครับ แล้วที่สองเวลาเวลาเราแปรรูปอ่ะเราไม่ได้ทำแบบคนอื่นเขานะ เราทำที่มันแปลกๆอย่างที่ผมวางไว้นี่แหละ นะครับเป็นสินค้าที่แปรรูปจากกล้วยแต่แปลกมากเดี๋ยวจะมีให้ชิมกันนะครับเดี๋ยวมีให้ชิมเดี๋ยวมีให้ชิมนะครับพอเราแปรรูปเสร็จแล้วสิ่งที่เราทำนะครับ มันก็ต้องเอาไปขายใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้ขายในประเทศนะครับ ด้วยด้วยว่าประสบการณ์เราจริงๆธุรกิจเราทำเรื่องส่งออก เราส่งออกอย่างเดียวเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฉะนั้นของที่เราทำคือไว้สำหรับส่งออก แล้วก็พอทำส่งออกปุ๊บเนี่ยข้อสำคัญคือมันต้องมีมาตรฐานนะครับเราก็ทำโรงงานที่เป็นมาตรฐานอยู่อย่างที่บอกอยู่ลาดหลุมแก้วนะครับ แล้วสุดท้ายพอเราทำโรงงานเสร็จเราก็จะรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรเข้าโรงงาน มาแปรรูปแล้วเอาไปขายนะครับ อย่างที่บอกเราขายในต่างประเทศแหละและที่สำคัญคือเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เกษตรกรนะครับเราเป็นสตาร์ทอัพนะครับฉะนั้นมันก็มีในเรื่องของแอปพลิเคชันที่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เกษตรกรด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู กล้วยหอมที่เห็นเนี่ยครับที่เราไปเจอก็คือเกษตรกร ทิ้งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็ทิ้งอย่างนี้มาตั้งแต่แรกนะ เพราะว่ากล้วยถ้าเก็บไว้แล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่แปดวัน แล้วมันก็จะไปแล้วนะครับ ทีนี้ตอนที่เราจะแปรรูปอ่ะเราไม่ได้อยู่เฉยๆเราแปรรูปหรอกเราก็ไปดูว่าในในตลาดเนี่ยเวลากล้วยเขาแปรรูปเขาทำอะไรบ้างส่วนใหญ่มีมีใครรู้ไหมครับว่ากล้วยเขาไปเขาไปทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างเอ่ย
กล้วยตาก
เอาไปตากง่ายสุดนะครับยากทำไมนิดนึงทำกล้วยฉาบแบบที่เห็นเนี่ยเอาไปทอดในกระทะเนาะไปทำกล้วยกวน
กล้วยเชื่อม
เวียนอย่างเงี้ย นะครับแต่ปัญหาคือ เราจะไปส่งออกในตลาดต่างประเทศประเทศอื่นเขาก็มี กล้วยหอมไปส่งออกได้แต่แต่จริงๆก็คือต้องบอกว่าสินค้าเราส่วนใหญ่ที่ที่เอามาเนี่ยเราให้ลูกค้าต่างประเทศดูหมดแล้วนะครับ คือในบ้านเรามันสายพันธุ์เดิมแต่ว่าแต่ว่าปลูกแต่ละ